คุณผู้ชมค่ะเกิดดราม่าขึ้นอีกแล้วค่ะ หลังจากที่คุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ได้โพสต์นะคะ ให้กำลังใจคุณเมรี่แบบนี้ค่ะทำเอาหลายคนเนี่ยจับไปเป็นดราม่านะคะ นี่ขนาดคนป่วยอยู่นะคะเนี่ยยังจับไปเป็นดราม่าได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้จับไปเป็นประเด็นดราม่าขนาดนี้นะคะ นี่ค่ะก็เป็นโพสต์นะคะที่คุณแพรวพราวได้ออกมาโพสต์ถึงคุณเมรี่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ นี่นะคะโดยบอกว่าเมรี่มึงต้องตื่นมาใส่หนี้กูนะ มึงเบิกเงินไปซื้อชุดเต้ยสวยๆ และเบิกไปใส่ล่วงหน้าอีก และวันที่ ยี่สิบห้า ก็มีงานที่ขอนแก่น มึงตื่นมาสิอย่าหนีหนีกูนะ กูรอมึงอยู่ ทุกคนรอมึงอยู่นะเมรี่ อ่านี่นะคะ คือโพสต์ของคุณแพรวพราวแสงทองนะคะ เป็นโพสต์นี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ทำให้เกิดประเด็นดราม่านะคะ คุณเมรี่เนี่ยก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอยู่แท้ๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ด้วยความที่คุณแม่พราวกับคุณเมรี่เนี่ยเขาสนิทกันมากนะคะคุณผู้ชมค่ะสนิทกันมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าคนก็จับไปเป็นดราม่าได้นะคะ คือข้อความที่คุณแม่พราวเนี่ยเขาโพสต์ลงเนี่ยเขาไม่มีเจตนาที่จะโพสต์ทวงหนี้หรืออะไรยังไง ไม่ได้ประกาศให้คนรู้ว่าคุณเมรีเนี่ยเป็นหนี้คุณแพรวพราวนะคะ แต่ด้วยความที่สนิทกันมาก มันเป็นคำพูดเหมือนว่าเพื่อนพูดหยอกล้อกันนะคะคุณผู้ชมขาจะเป็นข้อความประมาณนี้นะคะ ถ้าความรู้สึกนะคะคุณผู้ชมขามันบ่แม่นความรู้สึกแบบว่าเอ้ยโพสต์ทวงหนี้โพสต์ประกาศให้คนรู้ว่าเนี่ยคุณเมรี่เนี่ยเป็นหนี้คุณแพรวพราวอยู่นะ เอาเงินไปใช้นั่น เอาเงินไปใช้เรื่องนี้ เอาเงินแบบเบิกค่าตัวก่อนอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมขาคือเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบให้คนอื่นเขารู้ว่าคุณเมรี่เนี่ยเป็นหนี้คุณแพรวพราวนะคะ แต่ด้วยความที่เจตนานะคะ คนเป็นเพื่อนกันแล้วก็สนิทกันมากนะคะคุณผู้ชมขาทำงานร่วมกันมาหลายปีนะคะ แล้วคุณเมรี่เนี่ยก็มีความสนิทสนมกับคุณแพรวพราวด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนกับฮักกันอยู่น้ำกันคือพี่คือน้องนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแต่ว่าด้วยความแต่ว่าด้วยความที่คุณเมรี่มาเข้าโรงพยาบาลแบบนี้หลายคนก็เป็นห่วงค่ะ รวมถึงคุณแพรวพราวเองเนี่ยก็เป็นห่วงเช่นเดียวกันค่ะ เพิ่นมาโพสต์แบบนี้กับบ่ได้มีเจตนาที่บ่ดีหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่เพิ่นอาจจะสนิทกันมากนะคะพี่น้องคะโพสต์แบบนี้ก็คือเหมือนว่าแกพูดหยอกล้อกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เหมือนส่งกำลังใจให้กันแบบว่าเออฟ้าวตื่นมาเด้อเหมือนเว้าแบบหยอกล้อกันเนาะค่ะพี่น้องคะแต่คุณเมรี่รับรู้ไม่รับรู้นี่อีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมคะแต่ก็ไม่อยากให้จับไปเป็นดราม่านะคะ เพราะว่าคุณแพรวพราวก็ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีเพจทางเพจหนึ่งนะคะ ได้เอาโพสต์ของคุณแพรวพราวเนี่ยไปลงนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็ทำให้เกิดประเด็นดราม่าตรงนี้ขึ้นนะคะ ตอนแรกมันก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าด้วยความเพจนี้นะคะนำไปลงแล้วก็โพสต์ลงนะคะ แล้วก็ด่าคุณแพรวพราวเนี่ยอย่างเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมขาโดยทางคุณแพรวพราวเนี่ยได้แคปโพสต์นะคะ แล้วก็เอามาโพสต์อีกรอบนึงค่ะ โดยที่คุณแพรวพราวนะคะบอกว่าโอ้โหคุณผู้ชมขาขออนุญาตไม่อ่านได้ไหมนะคะ มันเป็นข้อความที่คำพูดแรงพอสมควรค่ะ เดี๋ยวจะอ่านนะคะ เป็นคำพูดที่ ซอฟต์ๆลงสักเล็กน้อยแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะซีอานแบบซอฟต์ๆลงจากน้อยนึงเนาะค่ะโดยที่โดยที่คุณแพรวพราวนะคะบอกว่าอ้าวเกินไปแล้วนะลูกน้องป่วยทำไมจะไม่ให้กำลังใจดูเจตนาที่โพสต์ดีๆอ่าเรื่องอื่นโพสต์แขวะโพสต์แขวะกูแล้วก็คนในวงไม่สนใจเลยเพราะมองเป็นแค่ขยะอ่าแต่นี่ลูกน้องป่วยเขาเปรียบเขาเปรียบเสมือนคนในครอบครัวอย่าเอาความรู้สึกมาล้อเล่นอ่าแล้วก็เป็นตัว อี แล้วก็เป็นรูปนะคะคุณผู้ชมขานั่นแหละค่ะคุณผู้ชมมันเป็นคำพูดที่แรงพอสมควรนะคะเดี๋ยวจะเอาให้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูได้เลยนะคะอันนี้เป็นโพสต์จากคุณแพรวพราวนะคะพี่น้องคะกับเพื่อนกับซี่ศูนย์พอสมควรนะคะพี่น้องเพื่อนก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้นะคะโดยที่ทางเพจเพจนั้นนะคะก็ได้โพสต์ยาวเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะคือมันโพสต์ประมาณ สองสาม โพสต์ได้อะค่ะคุณผู้ชมคือโพสต์ยาวมากๆเลยนะคะที่แบบเหมือนว่ากระทบคุณแพรวพราวเต็มๆแล้วก็โพสต์ด่าคุณแพรวพราวเต็มๆเลยค่ะนี่นะคะโดยที่เหมือนโพสต์ประจานคุณแพรวพราวนะคะเหมือนว่าเออเหมือนไม่มีสมองอะไรอย่างนี้ทำไมลูกน้องเนี่ยเข้าโรงพยาบาลทำไมถึงได้โพสต์ทวงหนี้ล่ะอะไรประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มันทำให้เกิดดราม่านะคะบอกว่าคนป่วยเนี่ยก็ควรจะโพสต์ให้กำลังใจไหมไม่ใช่มานั่งไม่ใช่มานั่งโพสต์ทวงหนี้ลูกน้องออกสื่อวุฒิภาวะน่าต่ำมากอ่าโพสต์ทวงหนี้คนนอนโคม่าผู้นำองค์กรแบบไหนนี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นการโพสต์ว่าประมาณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีหลายโพสต์เลยนะคะซึ่งมันก็ยาวนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมไปดูเองแล้วกันนะคะหน้าโพสต์ของหน้าโปรไฟล์ของคุณแพรวพราวนะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นกันอยู่นะคะคือเยอะจริงๆนะคะกับเป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะพี่น้องคะบางเรื่องบางราวนะคะก็ไม่ควรจะเอาไปดราม่าจริงๆนะคะแต่จังใดนะคะคนเฮามันก็เจอดราม่าแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะคุณแพรวพราวเนี่ยเจอดราม่าไม่เว้นแต่ละวันจริงๆค่ะดราม่าแทบทุกวันเลยนะคะทำอะไรก็เป็นดราม่าค่ะคุณผู้ชมค่ะธรรมดาแหละเนาะคนมันจะดังนะคะกับเป็นกำลังใจให้ทั้งคุณแพรวพราวนำแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็บ่ได้คิดอีหยังหลายหรอกค่ะแต่ว่าอยากให้เบาๆลงแน่นะคะในการที่เอาไปแขวนด่าหรือว่าโพสต์ด่าผู้ใดจากคนนึงนะคะพี่น้องค่ะโดยทางคุณแพรวพราวเนี่ยก็เป็นศิลปินนะคะเป็นบุคคลสาธารณะนะคะคุณผู้ชมค่ะโดยที่มี เอฟ ซี บางท่านแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยเขาก็จะเขาก็เข้าใจจุดประสงค์ของคุณแพรวพราวนะคะที่ออกมาโพสต์แบบนี้เขาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะออกมาประจานลูกน้องหรือประจานคุณเมรี่นะคะมันเป็นคำพูดเหมือนแบบพูดแบบเหมือนปลุกให้ตื่นหรือว่าแบบพูดหยอกล้อกันนะคะคุณผู้ชมขาแบบเป็นข้อความประมาณนั้นนะคะถึงคุณเมรี่จะเป็นหนี้คุณแพรวพราวก็จริงแต่ถ้าวันหนึ่งนะคะเขาไม่ใช้คุณแพรวพราวก็คงไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะเขาไม่ได้ใจแคบขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เข้าใจคุณแพรวพราวอยู่นะคะพี่น้องคะก็ไม่ควรจะจับไปเป็นดราม่าเอาซะทุกเรื่องนะคะก็ควรจะเข้าใจประเด็นด้วยนะคะตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบ่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือ แฟนคลับเขาก็มาคอมเมนต์กันหลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะโดยบางท่านเนี่ยบอกว่ามันเป็นคำพูดที่แม่แพรวกับเมรี่พูดหยอกพูดหยอกล้อกันอยู่บ่อยๆอ่านี่มันคือสีสันที่เมรี่สร้างเวลาเล่นบนเวทีกับแม่แพรวเรื่องเบิกเงินและเป็นสิ่งที่เมรี่รู้ว่าหัวหน้ารักและห่วงนางมากแค่ไหนถ้า เอฟ ซี รู้ว่าสิ่งที่แพรวพราวโพสต์คืออะไรใจนางจะเจ็บลึกนี่นะคะจะเจ็บลึกข้างในแค่ไหนมากกว่าพวกคุณอีกอย่าดราม่ากันเลยมาให้กำลังใจและส่งปาฏิหาริย์ช่วยเมรี่และกำลังใจทีมงานดีกว่าค่ะอ่า บางทีก็เกินไปจริงๆกำลังใจนะคะแม่ ถึงเจ้าสิโพสคำถึงเจ้าสิโพสคำเว้าสวยหรูขนาดใดคนอคติกับอคติคือเก่า จะบ่ปล่อยให้ผ่านแต่เจ้าของบอกว่าส่งกำลังใจให้ทุกคนทีมงานรวมทั้งญาติของเมลี่ด้วยอ่าขอให้หายไวๆแข็งแรงไวๆนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะคนมันอคติก็อย่างว่าเลยค่ะอคตินะคะทำยังไงก็อคติอยู่วันยังค่ำจะโพสต์ดีทำดีทำอะไรดีๆก็อคติค่ะคุณผู้ชมค่ะเราไม่สนใจนี่มันก็จบไปแล้วนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจดีกว่านะคะอย่างที่เจตนาคุณแพรวพราวเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วแหละค่ะแล้วก็แฟนคลับนะคะที่ติดตามคุณแพรวพราวเนี่ยก็จะรู้ดีอยู่แล้วค่ะว่าที่เจตนาคุณแพรวพราวโพสต์ไปแบบนี้เพราะอะไรนะคะคุณผู้ชมค่ะ นี่ค่ะแฟนคลับบางท่านเขาก็บอกว่าเขาพูดปลุกกันเขาสนิทกันเขาเป็นหัวหน้าลูกน้องกันเขาพูดแบบนี้เขาพูดหยอกกันเอ็นดูมากโอ้ยเนาะนี่นะคะอยากสร้างประเด็นคัก หลายคนก็คือมาคอมเมนต์ให้กำลังใจทางคุณแม่แพรวพราวอะค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าเป็นกำลังใจให้ทางคุณเมรี่ดีกว่านะคะอย่าไปสนใจดราม่าเลยนะคะบางคนเขาก็ไม่ได้เข้าใจเราจริงๆบางคนก็อคตินะคะคุณผู้ชมยังไงก็พูดคุยด้วยเหตุผลแล้วก็เข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นแล้วกันนะคะอย่าจับอะไรไปเป็นประเด็นดราม่าง่ายๆนะคะอยากให้ศึกษาแล้วก็เข้าใจกันมากกว่านี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะบางคนก็อคติจริงๆนะคะคุณแม่แพรวพราวโพสอะไรทำอะไรก็จับไปเป็นประเด็นดราม่ากันหมดเลยค่ะเอาเป็นว่าการให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคะบ่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องอันนี้นะคะก็ให้กำลังใจทางคุณเมรี่ด้วยนะคะก็ขอให้ปาฏิหาริย์มีจริงนะคะฟื้นขึ้นมาเร็วๆค่ะแฟนคลับแล้วก็ศิลปินในวงแพรวพราวแสงทองเนี่ยคือรออยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวด้วยแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะตอนนี้ก็คือหลายคนนี่คือภาวนานะคะ ภาวนาแล้วก็รวมถึงน้องนาริตาก็ยังส่งกำลังใจช่วยนะคะอยากให้พี่เมรี่ตื่นขึ้นมานะคะคุณผู้ชมค่ะทั้งน้องนาริตาน้องโตเกียวเลยนะคะตอนนี้ก็คือคิดนะคะพี่น้องค่ะคุณแม่พร้าวนี่เพิ่นก็คิดน้ำลายเนาะว่าเออสิตื่นบอสิปลอดภัยบอนะคะพี่น้องค่ะรวมถึงหลายๆคนเนี่ยคือกังวลเป็นอย่างมากนะคะได้แต่ภาวนาให้ปาฏิหาริย์มีจริงเท่านั้นเลยนะคะคุณผู้ชมการเป็นกำลังใจนะคะให้ทุกๆท่านค่ะพี่น้องคะยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ไปให้ ยังไงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ ยังไงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนจินเองนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ